In the Emerald City. Emerald City. One short day in the Emerald City.
รอสักครู่นะคะ อีฟอยู่ในโรงหนังนะคะ
Every way that you look in the city, there's something exquisite.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับอีฟอีกแล้วนะคะ ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับเพื่อนค่ะ ชื่อว่า
อันเนี่ยหนูชื่ออัญญาอายุเจ็ดขวบครึ่งค่ะ
คือเท่ากันเหรอคะ ใช่นะตะกี้ไปไหนมาครับบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ไปดู Wicked ที่ cinema
ไปดู เข็ด ค่ะ
She's so good. We love you.
Finally, you're invited
You're gonna be popular.
to sing along with Wicked.
You're welcome.
Rated P G, special sing-along screenings Christmas.
อัญญาไปดูมากี่รอบแล้วนะคะ
สาม
สามรอบ
สองหนูสอง
ชอบฉากไหนชอบเพลงไหนที่สุดในเรื่องครับบอก
Popular popular
และ You gonna be popular.
ตะกี้ตะกี้ชอบเพลงไหนครับ
ชอบเพลง What is this feeling แล้วก็ Popular And I will be loading for forever
And I'll be loading ever loading,
loading truly
truly,
deeply
truly loading you.
loading
My whole life long.
like ah!
Everything that really counts to be popular.
This Chris's friend is so crazy.
I hope you be popular. Cause I will stop you from becoming popular. Life.
เจมิโนมินิมินาย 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 เจมิโนมินิ หิวหิวเราจะกินนั้นในก่อนเค้กหนึ่งปอนด์มาการองช่วยเติมกระเพาะของเราหน่อยหวานขึ้นอีกมันคงไม่เท่าไรก็เลยต้องขอขอขอน้ำตาลงไป อยากกินนมอมลูกกวาด ไอติมทอดลอดช่องก็ดี เติมพลังเรี่ยวแรงทุกวินาทีด้วยของดี อย่าปล่อยให้ปันเหงา เอาละมา
ของหนูค่ะ
ของหนู
ขนม
ของหนู
ถูกต้องไหนไหมครับ
เราอีเอาไหน
เอาหมีลูกหมี
กระต่าย
เงินทองจะหมด
อีฟโชว์ก่อน
กินอีกข้อกินอีกแค่นี้
หนูผ่านไปแล้วนะครับ
เอิมหนูจะให้ ninety-nine point seven
ไหนปล่อยตัวอันนี้ราคาไม่กี่คะแนนครับ
Sixty
ซิกซี่เหรอครับ
เอาสีสีชมพูกับสีเหลืองค่ะ
ลูกสาวไทยเด็กเรียบร้อยกินเรียบร้อย
เอาสองอันนี้ เอาอันนี้กับอันนี้ดีกว่า
เอาได้แล้ว
อยาก
หิว
มีอะไรอีก
เกี่ยว
แล้วถูกต้องไหม
ตัวแทบปลิวหมดเรี่ยวแรงแบบนี้ต้องทำยังไง โอ้ยช็อกโกช็อกโก Chocolate กินหมดเอาหมดไม่มี fat คุณลุงก็บอกคุณอาก็บอกคุณพ่อก็บอกว่าจีรัดอยากกินอาหารแซ่บๆโอ้ยอยากกินซอยจุแซ่บๆอันนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้เพลงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ส่งขนมมีเท่าไหรส่งมาให้ไวไวตอนนี้ เราจะกินกินกินทุกวินาทีก็ของดี ไม่ปล่อยให้ตอนเหงา
อันนี้ก็เป็น Dubai
อยากเอาอันนี้ อยากเอาอันนี้
อัญญาเอาไหนคะ
ชาบะ
เอามิ้วเหรอ
ใช่ค่ะมิวค่ะ
มิ้วคืออันไหน
ไ
มัน
ได้แล้วค่ะ Chocolate Dubai ค่ะ
ละ
ได้ Chocolate Dubai มาแล้วค่ะ
เขาไปเปิดดูนะคะ
Okay, open, crack it, crack. Let's crack together.
ตอนเราออกไปลองใต้นู่นแล้วนะเดี๋ยว
How do I crack this? I can't crack this thing open.
No, I can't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 .
Matt,
ผัดพริกไหม
can you crack it?
หนูไม่ทำ
Oh,
แข็ง
Crack, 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 for it a bit, for it a bit.
ขอดูไส้หน่อยค่ะ อาลองชิมเลย
อีฟนะ
อันนี้อัญญาคือทานของอร่อย อัญญากินไงคะกินครั้งแรก
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยหรอ ไม่อร่อยจะกินหลายคำมากเลยนะ ไม่อร่อยกิน
แต่ไม่ได้กินข้างในไงหนูไม่ชอบข้างในแต่ข้างนอกอร่อย
ไม่ชอบไส้ใช่ไหมครับชอบแต่ข้างนอก
ใช่ใช่ใช่
อีฟล่ะอีฟชอบข้างนอกหรือข้างในครับ
นอก ข้างนอก
ชอบแต่ข้างนอกใช่ไหมครับ อันนี้ข้างในเขาเป็นไส้อะไร
อิ่มละ
น้องบอกไม่ชอบไส้ชอบแต่ข้างนอก
I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. I go on too many dates,
อืม
สวัสดีครับ
but I can't make them stay. At least that's what people say.
นี่เคยมาแล้วใช่ไหมครับทานนะครับทุกคนหนึ่งคนหนึ่งชั้นนะครับ ไม่เล่นเกินทักษะตัวเองและพยายามอย่าวิ่งในโซนแทมโพลีนนะเอามือซ้ายค่ะ
หนูเข้าได้เลย
โอ้เดี๋ยวรอบแรกของหนูเริ่มตอนสี่โมงอีกประมาณ เจ็ดนาทีระหว่างนี้ก็ warm up ก่อนยืดเส้นก่อนนะไม่ใช้พวกที่ปวดตัวเลยนะ แรกนะครับ โอเค
'Cause the players gonna play, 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 and the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna Shake, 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 shake.
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลย
Heartbreakers gonna break, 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 break. And the fakers gonna fake, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. I shake it off, I shake it off. I never miss a beat. Yeah. 'Cause the players gonna play, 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 play. And the haters gonna hate, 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 hate. I'm just gonna shake, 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 shake. I shake it off, I shake it off. Heartbreakers gonna break, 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 break. And the fakers gonna fake, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. I shake it off, I shake it off. Shake it off, I shake it off. I, I, I shake it off, I shake it off. I, I, I shake it off, I shake it off. I, I, I shake it off, I shake it off. Shake it off, I shake it off. I, I, I shake it off, I shake it off. I, I, I shake it off, I shake it off. I, I, I shake it off, I shake it off. Shake it off, I shake it off. I, I, I shake it off, I shake it off.
เล่นเสร็จแล้วค่ะ
สนุกไหมคะ
เดี๋ยวจะไปกินอะไร
มีแผลเหรอคะขอโชว์แผลหน่อยค่ะโดนอะไรนะคะ
ขวด
ปวดครับ
น่าจะแบบวิ่งวิ่งวิ่งลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือคือเขามาชนไอ
เล่นต้องระวังนะคะ แล้วก็ระวังด้วยนะคะว่ามันจะมีคนอะไรเขามาถามว่าเป็นเพื่อนนะคะ
ของคนแปลกหน้าใช่ไหมคะ
วิ่งหนีเลยค่ะ เตะเขาเลยค่ะ ถ้าเขา annoying มากเลย
Commercial break.
เล่นมาเหนื่อยเหนื่อยผมฟูหัวพันกัน อ๋อ รู้แล้วต้องนี่เลย
Sunsilk Diamond Shine.
ต่อไปผมจะสวยแล้วนะคะ
อันนี้ของซันซิลนะคะเป็นเซรั่มเนื้อบางเบาค่ะแล้วก็บีบใส่มือค่ะก็จะเป็นเนื้อแบบว่าเบา
แล้วก็
อย่างนี้เลยอ่ะกลิ่น
กัดฟู
กลิ่นเป็นไงคะกลิ่นเป็นไงคะ
หอม
ข้างหน้านี่เจ็บไหล่ผมลูกผม
Are you hungry?
หิวแล้วค่ะ
อีฟหิวไหม
Yes, I
ไม่หิวค่ะ
ไม่หิวอีฟหิวไหมคะ
Are you hungry?
Yes, I am.
K F C.
Mmm, a banana. Yum, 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 yum.
ปีหน้าจะลดน้ำหนัก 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 แต่ปีนี้ไม่ทันแล้ว
ไม่หิวค่ะ
ตอนเช้ากินเป็นกิโล
ไม่หิวค่ะ
ตอนเย็นก็กินเป็นกิโล
ไม่หิวค่ะ
ปีหน้าเราคอยลดน้ำหนักเพราะปีนี้ไม่ทันแล้ว ปีหน้าจะลดน้ำหนัก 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 แต่ปีนี้ไม่ทันแล้ว
ไม่หิวค่ะ ไม่สนุกเลย
สนุกครับ
วันนี้ไม่สนุก
ไม่อยากไม่อยากลากันใช่ไหมครับ
ใช่
อยากไปต่อ อีฟขอบคุณอัญญ่าหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะอัญญ่า
Thank you อี
กอดกันหน่อยกอดกันไหมเฟรนถ้าถ้าชอบคลิปนี้ทำไงดีครับอีฟ
Like and subscribe เพราะว่าแม่หนูรวย
Happy New Year
Happy New Year บ๊ายบาย
สนุกไหมครับ
ไม่สนุก กลับบ้านด้วยกันใช่ไม่สนุกเลย
ไม่สนุกเลย
Time will never change it, no, no, no. The times when we would play about, the way we used to scream and shout. We never dreamt you'd go your own sweet way. Look for the rainbow in every star.
บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความมั่งเฮาสองลงได้แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความ